ช่อง สยอง สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปด้วยนะครับ เรื่องคำมั่นสัญญา เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อสามปีที่ผ่านมา ขณะนั้นเตยกำลังเรียนหนังสืออยู่แต่ปิดเทอม ก็เลยกลับบ้านที่จังหวัดลพบุรีเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่บ้านเกิดนี่แหละ เตยก็ใช้ชีวิตตามปกติจนวันหนึ่ง คือวันที่ครบรอบกับแฟนเก่าที่เสียชีวิตไปแล้ว ย้อนเหตุการณ์นั้นไปคือ เมื่อหลายปีก่อนเตยคบกับรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับบ้านของเตย และญาติผู้ใหญ่ก็รู้จักสนิทสนมกันดี ทั้งสองฝ่ายก็ให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าเมื่อไรที่เตยเรียนจบจะให้เด็กทั้งคู่มั่นกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อแฟนของเตยได้ไปฉลองวันปีใหม่กับเพื่อน ที่ผับแห่งหนึ่งในกรุงเทพ แต่ระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุรถชน รถของแฟนเตยชนเข้ากับรถแท็กซี่ สภาพของรถแฟนเตยดูไม่ได้เลย ซึ่งแฟนของเตยก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนั่นแหละ ในเวลานั้นเตยอยู่ที่บ้านเลยไม่รับรู้ข่าวของพี่เจมส์เลย มารู้เรื่องก็เช้าวันที่หนึ่งมค เตยรู้ข่าวจากทางบ้านของเจมส์ แม่ของเจมส์ได้มาบอกกับเตยที่หน้าบ้านว่า เจมส์ไปแล้วนะเตย เตยได้ฟังข่าวก็ยืนแทบไม่ไหว เพราะเป็นคนที่รักกันมานาน และครั้งนี้เป็นการจากแบบกระทันหันเตยเสียใจมาก คืนนั้นเลยไม่ได้ไปช่วยงานศพ ได้แต่นอนเสียใจอยู่ที่บ้านเวลาประมาณตีสอง เตยก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะเสียงหมาที่หอนลั่นซอย ที่ปลายเตียงของเตยจะมีกระจกบานใหญ่หนึ่ง บาน ที่เอาไว้แต่งตัว พอเตยลืมตาตื่นขึ้นมาในขณะที่ยังนอนอยู่สิ่งแรกที่เห็นก็คือกระจก แต่ว่าเงาในกระจกนั้น เตยไม่ได้กำลังนอนอยู่บนเตียงคนเดียว มีเงาของพี่เจมมายืนอยู่ข้างๆหัวนอน ยืนอยู่อย่างนั้นสักพักแล้วค่อยๆทรุดตัวลงนั่งข้างๆหมอนที่เตยหนุนอยู่ เตยทำอะไรไม่ถูกได้แต่นอนตัวแข็งทื่อ และค่อยๆร้องไห้ออกมาหลับตาลงพยายามหลับจนถึงเช้า พอรุ่งเช้าเตยก็ไปหาแม่ของเจมส์ที่บ้านตรงข้าม แม่ของเจมส์ได้ฟังก็ร้องไห้ที่ลูกชายจากไปเร็ว และก็ยังอยู่ในช่วงของงานศพ คืนนั้นเป็นงานสวดศพคืนที่ สอง เตยก็ไปช่วยงานจนวันสุดท้าย หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก จนเวลาล่วงเลยผ่านไปมาถึงวันครบรอบที่สัญญากันเอาไว้ เวลาที่ผ่านไปเป็นปีทำให้เตยลืมวันที่ครบรอบสัญญาเก่า ค่ำวันนั้นเตยนั่งเล่นคอมตามปกติที่ชั้นล่าง มีพี่ข้างบ้านทักกับน้องของเตยว่า เต้าเดี๋ยวนี้พี่แกพาแฟนมาเฝ้าถึงในบ้านเลยหรอ น้องของเตยได้ฟังก็ถึงกับอึ้งไปแต่ก็ตอบกลับไปว่า ตอนนี้พี่เตยนั่งอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้ในบ้านไม่มีผู้ชายเลย ตลอดเวลาที่เตยใช้ชีวิตช่วงปิดเทอมอยู่ที่ลพบุรี จะมีแต่คนทักว่ามีผู้ชายตามมาด้วยตลอด คนเหล่านั้นที่ทักก็จะพูดเป็นลักษณะเดียวกันว่า มีรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำอ้วน ซึ่งตรงกับพี่เจมส์เลย เตยได้ฟังก็ตกใจอยู่บ้าง ใจหนึ่งก็คิดว่าพี่เจมส์น่าจะไปเกิดในภพภูมิที่ดีแล้ว แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าอาจจะเป็นห่วงเลยตามดูอยู่ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เตยต้องเปลี่ยนความคิดก็เกิดขึ้น คืนนั้นเตยนอนอยู่กับน้องสาวที่บ้านแค่สองคน ในตอนนั้นพ่อแม่ยังไม่กลับบ้าน ก็นอนคุยนอนเล่นกันตามปกติ สักพักเตยก็พลอยหลับไป ซึ่งเตยฝันว่าพี่เจมมาชวนไปอยู่ด้วยกัน ในฝันเตยปฏิเสธและร้องไห้อย่างหนัก แต่พี่เจมก็ดึงแขนเตยเพื่อจะเอาไปอยู่ด้วยรอบๆตัวในความฝันนั้น มืดสนิทมาก สักพักพ่อแม่ของเตยก็กลับมาบ้าน ทั้งคู่ได้ยินเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคุยกัน ด้วยความสงสัยพ่อเลยเปิดประตูเข้าไปดูแต่ไม่เจออะไร นอกจากเตยกับน้องที่หลับสนิทอยู่ เพียงแต่ว่าเตยนั้นกำลังพูดอะไรบางอย่างว่า ไม่ไม่เตยไม่ไปไม่ไป พ่อเลยเรียกแม่มาดู และทั้งสองคนก็ได้ยินเตยพูดอีกว่า พี่เจียมเตยไม่ไปเตยขอร้องอย่ามายุ่งกับเตยอีกเลย พ่อกับแม่ก็พอจะเดาออกแล้วว่าเตยฝันถึงอะไร ทั้งคู่พยายามปลุกเตยแต่ก็เหมือนจะไม่ได้ผล เตยยังคงหลับร้องไห้และพูดซ้ำๆว่าไม่ไปไม่ไป พ่อของเตยคิดอะไรไม่ออก ก็เลยโทรไปหาคุณอาที่อยู่บ้านใกล้ๆกัน ซึ่งคุณอาคนนี้ได้บูชารักกับโยมเอาไว้ด้วย ก็เลยลองปรึกษาดูคุณอาก็รีบมาที่บ้าน คุณอาเล่าให้ฟังภายหลังว่าทันทีที่มาถึงหน้าประตู มองมาในห้องก็เห็นเงาดำของชายร่างใหญ่ ยืนอยู่บนหัวนอนของเตยจ้องมาที่อา ดวงตานั้นแสดงถึงความโกรธ ไม่พอใจคุณอามากอาถึงกับขนหัวลุก แต่ก็รีบตั้งสติบอกพี่ชายอีกคนให้ช่วยกันรีบอุ้มเตยออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด แต่ก็เกิดเรื่องที่น่าแปลก เตยนั้นตัวเล็กนิดเดียวแต่ผู้ชายตัวใหญ่สองคนกลับอุ้มเตยไม่ขึ้น ต้องออกแรงอยู่นานแล้ว อากับพี่ชายก็อุ้มเตยขึ้นไปนอนที่กระบะของรถปิกอัพอีกคัน เพื่อพาเตยไปนอนพักที่บ้านของคุณอาก่อน ขณะที่พี่เป็นคนขับคุณอาก็นั่งประคองเตยอยู่ที่หลังกระบะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณอาเห็นชายร่างใหญ่คนเดิมวิ่งออกมาจากบ้านของเตย วิ่งใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาจะถึงรถกระบะอยู่แล้ว ทำได้แค่ตะโกนให้พี่ขับรถเร็วขึ้นกว่าเดิม แต่ชายคนนั้นก็เร่งฝีเท้ามาใกล้กับรถแค่ไม่กี่เมตร พอรถมาถึงบ้านคุณอาก็อุ้มเตยขึ้นไปนอนที่บ้านก่อนแล้ว เอาสร้อยพระมาสวมคอเตยไว้ สักพักเตยก็ได้สติค่อยๆรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมา เริ่มเล่าความฝันให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นฟัง ว่าพี่เจมส์พยายามมาชวนเตยไปอยู่ด้วย พอปฏิเสธไปพี่เจมส์ก็พยายามฉุดกระชากลากถูเตยในฝัน คืนนั้นเตยต้องนอนที่บ้านคุณอาในอาการหวาดกลัวขนหัวลุกอยู่ตลอดคืน ตอนเช้าแม่ก็พาเตยไปทำบุญให้พี่เจมส์พร้อมทั้งอุทิศส่วนกุศลไป หลังจากนั้นพระก็บอกอีกว่าต้องทำบุญให้เขาบ่อยๆ เขาแค่มาทวงคำมั่นสัญญาก็เท่านั้นเอง หลังจากวันนั้นเตยก็หมั่นทำบุญให้พี่เจมส์เป็นประจำ จนทุกวันนี้ทุกๆอย่างก็ค่อยๆดีขึ้น เรื่องที่สองเรื่องเป็นห่วงเราหรอ ปัจจุบันคุณพรีมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอาศัยอยู่ที่อเมริกา แต่เรื่องนี้ย้อนกลับไปสมัยที่พรีมกำลังเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย ระระแห่งนี้เป็นระระหญิงล้วนที่มีประวัติเก่าแก่ยาวนานตั้งอยู่จังหวัดหนึ่งในภาคกลาง มีชื่อเสียงยาวนานพอสมควร วันแรกที่เข้าเรียนนั้นเป็นเช้าวันวันจันทร์ ซึ่งเป็นวันเปิดภาคเรียนพอดี ก่อนจะมาที่นี่คุณพ่อได้บอกพรีมไว้ว่าจะให้พรีมอยู่ที่นี่เลย จะมารับกลับแค่ตอนปิดเทอมเท่านั้น ส่วนวันเสาร์อาทิตย์พรีมจะไม่ได้กลับบ้านเหมือนคนอื่นๆ เด็กที่อยู่ประจำแบบพรีมก็มีเยอะเหมือนกัน ข้อดีของที่นี่คือจะให้เด็กม.ปลายออกไปข้างนอกได้ แต่จะต้องทำเป็นหนังสือรับรองและกลับเข้ามาไม่เกินสาม ทุ่ม ทุกอย่างดูปกติดีจนเวลาผ่านไปสอง ปี เป็นช่วงที่พรีมต้องขึ้นม หก และใกล้ช่วงสอบเทอมสุดท้ายที่จะต้องเอนทรานซ์ ช่วงก่อนนอนเด็กม หก จะต้องมานั่งติวหนังสือที่ใต้หอกัน แต่เนื่องจากช่วงนั้นมีกิจกรรมเยอะมาก พรีมก็เพิ่งจะเสร็จจากกิจกรรมมา เหนื่อยล้าพอสมควร ค่ำวันนั้นพรีมและเพื่อนอีกคนเลยไม่อยากออกไปติวหนังสือ จึงแอบอยู่ในหอนอน ลักษณะภายในหอพักจะเป็นหอรวมห้าสิบเตียง มีพัดลมเพดานต่อกันเรียงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตามลักษณะห้องเวลาขณะนั้นไฟในหอจะปิดหมด เพราะนอระจะลงไปติวหนังสือข้างล่างกัน จะมีแค่ไฟจากทางเดินส่องผ่านบานเกล็ดเข้ามาเท่านั้น ในหอจะมีตู้ประจำเตียงของแต่ละคน ทั้งคู่ก็ไปแอบอาจารย์เวรที่คอยเดินตรวจตราอยู่ตรงมุมระหว่างตู้ติดผนังที่ตั้งขนาบกับทางเดิน เวลาอาจารย์ส่องไฟฉายมาก็จะไม่สามารถมองเห็นได้ พอทั้งสองคนมานั่งหลบพิมพ์อยู่กับตู้ พรีมก็เอาที่อัดเสียงบรรยายของอาจารย์วิชาภาษาอังกฤษออกมานั่งฟังกับเพื่อนโดยการใส่หูฟังคนละข้าง แต่ว่าอยู่ๆเพื่อนของพรีมก็สะดุ้งขึ้น อาการเหมือนคนตกใจกลัว พรีมกระซิบถามว่าเป็นอะไรเพื่อนบอกว่า มีใครมาเป่าหูฉันก็ไม่รู้ จู่ๆก็มีลมมาเป่าใส่หูชัดเจนมาก พรีมก็ตอบไปว่า แกคิดไปเองแล้วล่ะ แล้วเรื่องนี้ก็ผ่านไปเพราะเป็นจังหวะที่เพื่อนทยอยกลับเข้ามาพอดี พรีมก็เลยลุกไปที่เตียงนอนเพื่อนๆก็ถามพรีมว่า ไม่เห็นพรีมลงไปติวหนังสือเลย ไม่สบายหรือเปล่าพรีมเลยแอบบอกว่า พรีมโดดติว พอวันต่อมาเพื่อนอีกสามคนก็ไม่ลงไปติวหนังสือคือโดดติวตามพรีมด้วย ทีนี้ทุกคนก็ไปแอบที่ซอกตู้มุมในสุดของหอพัก เพราะว่าอยู่กันตั้งห้าคน แค่ตามตู้ข้างๆไม่พอ โซนในสุดที่ไปแอบกันนั้นจะเป็นตู้ขนาดใหญ่เอาไว้เก็บผ้าปูและเบาะที่นอน ตั้งไว้ในสุดของหอเลยทุกคนก็ไปแอบอาจารย์เวรเหมือนเดิม หลังจากอาจารย์เดินผ่านไป ทุกคนก็ออกมาจากซอกตู้แล้วมานั่งล้อมวงคุยกัน พรีมนั่งหันหน้าไปด้านในของหอแต่เพื่อนที่หันหน้าไปทางประตู อยู่ๆก็เห็นนรักคนหนึ่งเดินเข้ามา เพื่อนก็เลยบอกว่าให้เขาเลิกติวหนังสือกันแล้วไปนอนกันเถอะ แต่ในช่วงที่กำลังจะลุกขึ้นไฟในห้องก็ยังมืดอยู่ไม่ยอมเปิด โดยปกติแล้วถ้าใครเข้ามาคนแรกจะต้องเปิดสวิตช์ไฟที่หน้าประตูอยู่แล้ว ทุกคนเลยหันมามองหน้ากัน พรีมก็หันมาบอกเพื่อนว่า หรือว่ายายนั่นแอบโดดขึ้นมาเหมือนพวกเราหรือเปล่า ทุกคนก็เลยไม่สนใจว่านรคนนั้นเป็นใคร แล้วในช่วงที่กำลังจะนั่งลงก็มีนอระอีกคนเดินเข้ามาอีกแต่ก็ยังไม่เปิดไฟ ทุกคนก็ได้แต่อาศัยแสงจากข้างนอกที่ส่องเข้ามาเพ่งมองกัน ลักษณะเป็นนอระหญิงกำลังเดินเข้ามา เธอคนนั้นอยู่ในชุดนอนกางเกงขายาวเสื้อแขนยาว ส่วนนอระที่เดินเข้ามาคนแรกนั้นล้มตัวนอนอยู่บนเตียง นอระที่เดินเข้ามาคนที่สองเดินไปที่เตียงเหมือนพยายามดึงหรือปลุก นอระที่มาคนแรกแล้วอยู่ๆนอระทั้งคู่ก็พากันกระโดดเล่นบนเตียง ลักษณะอาการทั้งหัวเราะทั้งสนุก ทุกคนก็แปลกใจว่าไม่กลัวครูเวรมาดูหรอ เพราะทั้งคู่กระโดดเล่นกันทั้งเสียงเตียงเหล็กและเสียงหัวเราะ มันดังก้องมากพรีมก็กลัวว่าเดี๋ยวเรื่องจะแดงมาถึงพวกตัวเองด้วย ทุกคนเลยตัดสินใจเดินไปเตือนทั้งสองคนนั้น ยังจำได้ใช่ไหมว่าโซนที่พรีมกับเพื่อนนั่งอยู่คือสุดหอนอน แต่โซนที่นอระที่กำลังกระโดดเล่นกันอยู่ช่วงหน้าหน้า แต่ขณะที่ทุกคนกำลังเดินเข้าไปใกล้นั้นเสียงหัวเราะและเสียงกระโดดก็ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เสียงดังขนาดนี้โดนแน่ๆเลยพวกแก ทุกคนจึงรีบเดินเพื่อเข้าไปห้าม แต่ขณะที่ทุกคนเดินไปถึงช่วงกลางๆของหอ เพื่อนที่อยู่ด้านหลังคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาอีกว่า พวกแกมองที่ผนังหอสิ เสียงที่เพื่อนพูดนั้นสั่นมากทุกคนก็หันไปมองตามกัน ภาพที่เห็นคือเงาของทั้งสองคนที่ถูกไฟสะท้อนผ่านทางบานเกล็ดเข้ามาข้างใน ลักษณะเป็นแค่ลำตัวแต่ส่วนศีรษะของทั้งคู่นั้นหายไป เท่านั้นทุกคนก็กรี๊ดขึ้นมาดังลั่น เพราะเห็นกันหมดทั้งห้าคน จนพวกอาจารย์ต้องรีบวิ่งขึ้นมาดูด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัย หลายคนถึงกับปัสสาวะราดพูดจาไม่รู้เรื่อง ก็เลยถูกอาจารย์เรียกขึ้นมาคุยในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งแทน และทุกคนก็โดนทำโทษด้วยการล้างห้องอาบน้ำรวม และงดออกจากหอทุกกรณีในช่วงเสาร์อาทิตย์ และเรื่องที่ทุกคนจะยิ่งพยายามอธิบายก็ยิ่งกลายเป็นเรื่องไร้สาระไปเลย จนเวลาล่วงเลยผ่านไปเหลืออีกหนึ่งสัปดาห์จะปิดเทอมม.ปลายแล้ว นอราในหอของเด็กม.หก เริ่มบางตากว่าที่เคย จนมาถึงวันสุดท้ายที่ทุกคนจะนอนอยู่ที่หอ กลุ่มของพรีมก็เตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า จัดของกันจนถึงห้า ทุ่ม ซึ่งเลยเวลานอนมามากแล้ว แต่อาจารย์เวรก็ไม่ว่าอะไรเพราะเห็นว่าเป็นวันสุดท้าย ทุกคนก็แยกย้ายกันไปนอนเวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆ ตั้งแต่มาเรียนที่นี่พรีมไม่เคยตื่นขึ้นมากลางดึกแบบนี้เลย แต่คืนนั้นเป็นอะไรไม่รู้ตื่นขึ้นมา ตอนที่ตื่นชำเลืองไปเห็นนรสองคนนั่งกอดคอกันอยู่บนขอบหน้าต่าง หันหน้าออกไปนอกตึกแล้วก็กระโดดลงไป พรีมตกใจมากรีบลุกจากเตียงไปปลุกเพื่อนข้างๆ เพราะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเพื่อนในหอที่กระโดดลงไป เพื่อนก็ค่อยๆงงเงียตื่นมา พรีมเลยรีบวิ่งไปดูที่หน้าต่างก่อนคนอื่น พอไปถึงรีบหมุนตัวล็อกและชะโงกหน้าลงไปดูข้างล่าง แต่ไม่พบอะไรเลยเพื่อนที่ยังงวงเงียอยู่ก็เดินตามมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะที่พูดยังไม่จบดีก็มีเสียงเล็กๆใสๆเย็นๆและเอ่ยมากของเด็กผู้หญิงดังแทรกขึ้นมาจากนอกหน้าต่างว่า เป็นห่วงเราหรอเป็นห่วงเราใช่ไหม ถ้าเป็นห่วงก็อย่าเพิ่งกลับบ้านกันสิ พรีมกับเพื่อนมองหน้ากันก่อนจะวิ่งไปนอนคลุมโปงสั่นกันจนถึงเช้า แล้วก็มานั่งคิดทีหลังว่าหออยู่ชั้นสามไม่น่าจะเป็นเสียงแบบนี้ ถ้าเกิดคนตะโกนขึ้นมาเสียงก็น่าจะใหญ่และก็ก้องมากกว่านี้ และตอนที่ไปถึงหน้าต่างมุ้งลวดก็ยังปิดอยู่ ถูกล็อกจากด้านในนอระทั้งสองคนนั้นจะทะลุมุ้งลวดลงไปได้อย่างไร ทุกวันนี้พรีมก็ยังหาคำตอบจากเรื่องเหล่านี้ ไม่ได้แม้ว่าจะพยายามถามอาจารย์คนใดก็ไม่มีคำตอบ เรื่องที่สามเรื่อง ตาม เหตุเกิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นช่วงศึกษาดูงานก่อนจบของนสปีสี่เทอม สอง เกิดขึ้นกับแฟนคนเล่าชื่อน้องนัท นัทและเพื่อนๆต้องเดินทางไปดูงานจากเชียงใหม่กทมต่อชลบุรีอีกหนึ่งคืน เรื่องเกิดที่กทมคืนแรก วันนั้นคณะจากเชียงใหม่มาถึงกทมห้าโมงเย็น ก็แยกย้ายเข้าห้องพักระรับเป็นระระเก่า ชั้นล่างเป็นเหมือนม่านรูดชั้นบนเป็นห้องพักทั่วไป มีศาลด้านหน้านัดและเพื่อน สี่ถึงห้า คนก็ไปไหว้ศาลแล้วแยกย้ายเข้าห้องตัวเอง คนแรกที่เจอคือเพื่อนชื่อน้ำน้ำพักกับปุ๋ย สิ่งแรกที่ปรากฏให้เห็นในห้องน้ำเป็นเศษเส้นผมในชักโครก นัดก็วิ่งมาดูก็กดชักโครกทิ้งไปเลย แล้วบอกว่าแค่เสร็จผมเฉยๆคนที่มาอยู่ก่อนคงกวาดมาทิ้งไว้แล้วลืมกด แต่จริงๆแล้วตอนแรกนัดเห็นเป็น ผมผสมเลือดเป็นลิ่มๆด้วย แต่เพราะไม่อยากให้เพื่อนกลัวเลยบอกไปแบบนั้น แต่น้ำและอุ๋ยก็ตัดสินในย้ายห้องไปนอนห้องของนัท นัทเลยชวนเพื่อนหลายๆคนมาเล่นในห้อง จนเที่ยงคืนเพื่อนก็พากันแยกย้ายกลับห้อง เหลือเพียงน้ำอุ๋ยก้อยและนัททั้งสี่คน ขึ้นไปนอนเบียดบนเตียงเดียวกัน โดยที่นัทได้นอนชิดผนังใต้แอร์ พอเคลิ้มเคลิ้มจะหลับนัทก็ได้ยินเสียงบางอย่างชนกับแก้วคล้ายเสียงชงเหล้า ฟังดีๆก็ใช่เลยมันเป็นเสียงคนชงเหล้า แต่ตอนนี้มันดังอยู่ในห้อง นัทพยายามข่มตานอนในใจคิดว่าโดนแล้วแน่ๆ สักพักได้ยินเสียงเพื่อนพูดเบาๆ ว่า พวกแกได้ยินแบบฉันไหม เพื่อนอีกคนก็ตอบเบาๆว่าได้ยิน ตอนนั้นนัทก็แกล้งหลับอยู่และรู้ในใจว่าไม่ได้เจอคนเดียวแน่นอน พอเสียงเพื่อนคุยกันจบลง เพื่อนที่นอนข้างๆนัทก็ปลุกให้ไปเปิดไฟหน่อยเพื่อนๆกลัว นัทก็เลยฝืนใจลุกไปเปิดไฟให้ พอล้มตัวนอนสักพักเดียวก็ได้ยินเสียงเดิมเสียงชงเหล้าดังขึ้นมาอีก แล้วน้ำก็สะดุ้งตัวลุกขึ้นมาปลุกเพื่อนทุกคน เล่าให้ฟังว่าขณะที่น้ำกำลังหลับอยู่ก็ฝัน เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดแดงกำลังชงเหล้าอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วพูดกับน้ำว่ากินเหล้าไม่เห็นชวนกันบ้างเลย น้ำเลยปลุกเพื่อนแล้วพอกำลังเล่าอยู่เสียงชงเหล้าก็ดังขึ้นมาอีก น้ำก็ถามเพื่อนว่าได้ยินเสียงใช่ไหม พอพูดจบนัทก็หยิบผ้าห่มวิ่งออกจากห้องไปเลย ทุกคนก็รีบวิ่งตามแล้วก็ไปขอนอนห้องเพื่อนคนอื่นที่เพื่อนนอนอยู่สองคน นอนรวมห้องเดียวเป็นหกคนเลย โดยจะมีคนนอนบนเตียงสี่คนอีกสองคนนอนพื้น นัทก็ลงมานอนที่พื้นหน้าทีวี เจ้าของห้องชื่อเอก็นอนที่พื้นติดกับเตียง ซึ่งเตียงจะมีช่องว่างใต้เตียงอยู่ ทุกคนก็จากที่แล้วก็นอนกันทันทีเหลือแค่เอที่ยังคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ นัทก็ทำท่ากำลังจะหลับแต่หูยังได้ยินเสียงเอคุย สักครู่เอก็ถามแฟนว่าอยู่กับใครทำไมมีเสียงผู้หญิง แฟนเอก็บอกว่าอยู่คนเดียวไม่เห็นได้ยินเสียงใครเลย เอก็ยืนยันไปได้ยินอยู่นี่และแถมเสียงดังขึ้นด้วย แล้วเอก็บอกให้แฟนหยุดพูดก่อน เสียงมันดังใกล้ขึ้นมา เรื่อยๆดังมาจากแถวนี้แหละ พูดเสร็จเอก็ร้องกรีดดังลั่นห้อง แล้วก็มีอาการชักตัวเกร็งเพื่อนๆพากันตกใจตื่นขึ้นแล้วหนึ่งในนั้นก็ไปเรียกอาจารย์มา เวลาผ่านไปสองถึงสาม ชม เอก็ค่อยยังชั่วขึ้นกลับมามีสติ แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนที่คุยโทรศัพท์ ได้ยินเสียงผู้หญิงดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงจากปลายสาย แต่พอให้แฟนหยุดพูดแล้วฟังดีๆเสียงนั้นดังลอดมาจากใต้เตียง พอเอมองไปใต้เตียงก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆคลานมาหา แล้วเอื้อมมือมาหาเอเท่านั้นเอก็ตกใจร้องออกมาแล้วหมดสติไป พอทุกคนได้ฟังก็เลยอยู่เป็นเพื่อนเอแล้วพากันย้ายมาห้องอาจารย์ ตอนเช้านัดก็เอากุญแจไปคืนเคาน์เตอร์ เลยถือโอกาสเล่าเรื่องเมื่อคืนให้พลงอฟัง แล้วสอบถามพลงอก็แอบบอกนัดว่า ห้องที่เจอเศษเส้นผมเคยมีเหตุฆ่ากันตาย หญิงบริการถูกฆ่าหมกไว้ใต้เตียง กว่าทางราจะรู้ก็ผ่านไปหลายวันแล้ว ปกติห้องนั้นจะไม่เปิดให้เข้าพัก แต่พอดีทางคณะของนัดต้องการห้องเยอะ เลยต้องเปิดใช้เพราะห้องมีไม่พอ โดยที่อีกสองห้องที่เหลือก็ไม่ได้เคยมีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพราะ วิญญาณหญิงคนดังกล่าวได้ติดตามไปห้องที่เหลือด้วย ดังนั้นคืนที่สองทั้งสาขาเลยพากันยกโขยงไปเที่ยวกันหมด เหลือแต่ก้อยที่ไม่สบายต้องนอนพัก นัดจึงอาสาเฝ้าไข้ให้สรุปทั้งสาขาเหลือนัดกับก้อยแค่สองคนอยู่ละ โดยห้องสูตรที่พักนั้นจะมีเตียงใหญ่สอง เตียง เตียงเล็กหนึ่งเตียงนัดเลือกนอนเตียงเล็ก ให้เพื่อนที่ไม่สบายนอนเตียงใหญ่ด้วยความกลัวก็ไม่ปิดไฟ พอใกล้จะหลับก้อยก็เรียกนัดให้อยู่เป็นเพื่อนก่อนนัดก็ตอบว่า ไม่ต้องห่วงยังไม่นอนหรอก สักพักนัดก็เรียกเพื่อนปรากฏว่าก็หลับไปแล้ว นัดก็เลยจะนอนบ้างพอกำลังจะหลับ จู่ๆก็ได้กลิ่นแป้งแรงมากพร้อมกลิ่นลิปสติก นัดจึงบอกออกไปว่าขอนอนเถอะนะ เพราะเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนเลย พอพูดจบจากกลิ่นแป้งหอมกลายเป็นกลิ่นซากเน่าๆลอยมาจากหัวเตียง นัดก็พยายามกลั้นใจนอนจนหลับไป ตอนเช้าก้อยก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดงนั่งอยู่บนหัวเตียงมองนัดอยู่ และกำลังคุยกับนัดด้วยบอกว่าขอให้ทำบุญให้หน่อย เขาติดต่อนัดได้คนเดียวนัดเลยรู้ว่ากลิ่นที่เจอเมื่อคืนน่าจะมาจากเขาที่มาขอส่วนบุญ หลังจากนั้นคณะดูงานก็ต้องไปต่อที่ จังหวัดชลบุรีตามกำหนดการ ซึ่งนัดกะไว้ว่าจะไปทำบุญให้ผู้หญิงคนนั้นหลังจากที่กลับไปถึงเชียงใหม่แล้ว พอทั้งคณะไปถึงชลบุรีก็พากันเก็บของเข้าบ้านพัก อยู่ๆอุ๋ยก็ร้องขึ้นมาว่ามีอะไรไม่รู้แข็งๆอยู่ในกระเป๋า นัดก็เลยถามว่าหวีหรือเปล่าอุ๋ยบอกว่าไม่น่าจะใช่ จึงเปิดกระเป๋าหน้าดูสิ่งที่เจอคือกุญแจห้อง ห้องที่เอเจอผู้หญิงคลานอยู่ใต้เตียงนั่นแหละ แต่นัดยืนยันได้เลยว่าเป็นคนเอากุญแจดอกนั้นไปคืนและขอเปลี่ยนห้องเองกับมือ อาจารย์จึงอาสาเอากุญแจไปคืนตอนนั้นเลยทันที หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกจนเสร็จการศึกษาดูงาน เรื่องทั้งหมดควรจะจบแค่นั้นแต่ไม่ใช่หลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์อุ๋ยเล่าว่า ตั้งแต่กลับมาจากกทมเวลาจะนอน พอปิดไฟจะเห็นผู้หญิงชุดสีแดงกระโปรงสั้นยืนหันหน้ามามอง แต่อุ๋ยมองไม่เห็นใบหน้าเพราะผมของเธอบังหน้าไว้ เธอคนนั้นจะมายืนหน้าตู้เสื้อผ้าทุกวันแต่พอเปิดไฟก็จะหายไป อุ๋ยเลยต้องนอนเปิดไฟทุกวันเป็นเวลาสองอาทิตย์มาแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนๆไปนั่งเล่นที่หออุ๋ยมีการซื้อผลไม้มากินกัน พอปอกเปลือกมะม่วงเสร็จก็วางมีดไว้ที่หัวเตียง โดยหันปลายมีดไปทางตู้เสื้อผ้าพอเพื่อนๆกลับไปหมด ตกกลางคืนอุ๋ยเล่าว่าผู้หญิงที่มักจะยืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า วันนี้ไม่ได้ยืนเฉยๆมีการกระโดดมาคร่อมตัวอุ๋ยพร้อมกับบีบคอและบอกว่า มึงลบหลู่กูอยากตายมากใช่ไหม อุ๋ยก็พยายามต่อสู้จนหลุดมาได้ ตอนเช้าอุ๋ยไปเล่าให้เจ้าของหอฟัง เจ้าของหอเลยพาไปหาพระครูที่เคารพพระครูบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นโกรธที่พวกเราเอาด้านคมมีดหันไปหาเขาเพราะเขานั่งอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า ก็เลยจะมาเอาชีวิตอุ๋ยแต่โชคดีที่อุ๋ยยังไม่ถึงฆาตก็เลยรอดมาได้ อุ๋ยถามว่าผู้หญิงคนนั้นเข้ามาได้ยังไง พระครูบอกว่าอุ๋ยเอาของของเขาติดกลับมาด้วยเขาก็เลยตามเข้ามาได้ อุ๋ยบอกว่าไม่มีอะไรติดมาแน่นอนพระครูบอกให้ไปหาดีๆอุ๋ยกลับไปที่ห้องค้นหาจนเกือบหมดห้อง จนกระทั่งไปค้นที่เป้ใบที่ใส่เสื้อผ้าเอาไปพับที่กอทูโม หาอย่างละเอียดก็พบเศษผมที่ก้นกระเป๋า ทีแรกก็คิดว่าเป็นผมตัวเองไม่ก็ของเพื่อนๆ แต่พอเอาไปเทียบกับของใครๆก็ไม่มีใครผมยาวเท่านั้นเลย จึงสรุปว่าที่เขาตามมาได้ก็เพราะเส้นผมเส้นนั้นติดมากับกระเป๋านี่แหละ พระครูก็บอกให้เอาเส้นผมไปเผาเขาจะได้อยู่ในภพภูมิที่ดีกว่า หลังจากเผาเส้นผมเสร็จอุ๋ยก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลย ขอบคุณที่รับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับ